สวัสดีครับ ผมมาจากหมู่เรียนที่ 11 โต๊ะปฏิบัติการที่ D04 ครับ โดยจะโจทย์กำหนดให้ว่าแหล่งจ่ายไฟกระแสสลับ VS มีโหลดเป็นตัวต้านทาน R ขนาด 2 กิโลโอห์ม และก็มี ตัวเหนี่ยวนำ L ขนาด 150 มิลลิเฮนรี่ โดยแหล่งจ่ายไฟกระแสสลับเนี่ย เขากำหนดให้มันเป็น sine wave ครับ อันนี้คือเป็น V sine wave และมีค่า DC offset เป็น 0 มีค่า voltage amplitude เป็น 4 เพราะว่ามาจาก 8 โวลต์ peak to peak ครับ และมีค่าความถี่หรือ frequency เป็น 5 กิโลเฮิรตซ์หรือ 5,000 เฮิรตซ์ โดยเราหาค่า I ตัวนี้ I ที่ไหลผ่านตัว R และตัว L ก็คือ I ที่ไหลในวงจร เป็นค่า I max เพราะว่า V ที่เราใช้เป็น V max นะครับ เราหา I max ได้จากการเปิดกราฟครับ เราจะได้ค่า I max ประมาณ 777 แอมป์หรือ 0.777 แอมป์ เราได้ I max มาเป็น 0.777 แอมป์โดยประมาณนะครับ หารด้วย 1.414 หรือ root 2 1.414 root 2 นะครับ เราจะได้ค่ามาประมาณ 0.55 มิลลิแอมป์ซึ่งจุด 0.55 มิลลิแอมป์เนี่ยจะเป็นค่า IRMS ของเรานะครับ และที่โจทย์ให้มาตอนแรก โจทย์ให้ว่า ตัว VS เนี่ยมีค่า Vmax เป็น 4 แสดงว่าเราจะรู้ค่า VRMS Vmax คือ 4 หารด้วย 1.414 นะครับ จะได้ค่า VRMS ประมาณ 2.8288 นะครับ อันนี้คือค่า VRMS ที่เราได้ เรารู้ VRMS เรารู้ IRMS เราสามารถหา Active Power นะครับ หรือค่า P ได้จาก I กำลังสองคูณด้วย R นะครับ ซึ่ง R เนี่ย ในที่นี้เป็นค่า R คือ 2,000 โอห์ม แล้วก็หาค่า Q ได้จาก I กำลังสองคูณด้วย x นะครับ ซึ่ง x ที่เราได้มาเนี่ย ในที่นี้มีแค่ XL นะครับ ก็คือจากตัวเหนี่ยวนำตัวนี้ได้มาจาก โอเมก้า L นะครับ โอเมก้า L โอเมก้าคือ2 pi f f คือ 5,000 ทำให้เรารู้ XL เรารู้ XL เราทำให้เรารู้ค่า Q นะครับ เรารู้ P รู้ Q เราสามารถหาค่า S ได้จาก IRMS คูณ VRMS นะครับ และเราสามารถหาค่า power factor ได้จาก arctan Q ส่วน P ครับ ขอบคุณครับ